โอ้เย็น สบาย
ลมมาก็เย็น แตงไทยจากสวนเหรอ
อืม นี่ขนาดไม่ใส่น้ำตาลยังหวานเลย
หนึบนะคะอันนี้มันเป็นพันธุ์ผสมนะชาบอกสี
เหรอ
เขียวกับสีเหลืองผสมกันเลยเป็นหนึบอันเนี้ย
อืมเนี่ย
เปลือกยังเป็นสีเหลืองใช่อันนี้เป็นพันธุ์ผสมเลยมันปกติมันจะมีเขียวกับเหลืองใช่ไหม
มันจะเป็นสองชั้น
ไอ้เขียวนี่จะแข็งหน่อย
อืม
แต่ไอ้สีเหลืองนี่ฟูปุยนุ่น
กินแล้ว
ทีนี้พอ
ยังหวานอ่ะ
ปลูกไปปลูกมาผสมพันธุ์กันก็เลยมาเป็นเขียวกับเหลืองใช่
อืม เกสรมันไปหากัน
มันก็เลยเป็นหนึบ
อืม
อันเนี้ย
อืม
ดูนี่นะ
หวาน
ลูซี่กินด้วย
อืม
ห่างไปไหนไม่ได้เลย
มันได้ลูกอีกคนนึงเนาะลูกเล็ก
ลูซี่มาชมสวนวันนี้
อืม
เดินห่างไปไหนไม่ได้เลย
ลูซี่มาสองครั้งแล้วมันชินแล้วไปคือไปเล่นข้างบนนู่นไป
เดี๋ยวจะเอามุมดูซิ พันธุ์ผสม เอามาดู ใกล้ๆดูยกมาทานอ่ะ พันธุ์ผสม แตงไทยปุยฝ้าย
ไป
ปุยฝ้ายกับเขียวหนึบ มาปลูกใกล้กันผสมกันเป็นเขียวกับเหลืองเป็นหนึบเป็นแคนตาลูปเลยทีนี้อร่อยมาก
อืม อืม
ไม่ต้องใส่น้ำกะทิเลย
ต้องใส่เลยกินเป็น
เหมาะสำหรับนี่แหละ
เปรี้ยว
เป็นเบาหวาน กินได้เลย ลูซี่จ๋า วันนี้ลูซี่มาเที่ยวไหน ลมเย็นวันนี้
อืมอร่อยอ่ะ
ต้นไม้เราโตหมดแล้ว ตะโกนเสียงดังทำไม
เออ โอ้โห
นั่งเฝ้ากันอยู่นี่แหละ